ในเรื่อง Please Teacher พระเอกอย่างเคคุซานางิเนี่ยเขาเป็นนักเรียนชั้นม.ปลายธรรมดาธรรมดาที่วันหนึ่งเขาได้ไปพบกับมนุษย์ต่างดาวเข้าให้ครับ ซึ่งเคก็งงว่าอะไรวะเนี่ยจนในวันต่อมานะครับคนที่เป็นมนุษย์ต่างดาวหรือคาซามิมิซึโฮะเนี่ยก็ได้กลายเป็นคุณครูประจำชั้นของตัวเคครับทีนี้พระเอกก็แบบเฮ้ยงานเข้าแล้วว่ะและนางเอกอย่างมิซึโฮะเนี่ยก็กำลังสงสัยว่าเฮ้ยเคเนี่ยคือคนที่เห็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานใช่ไหมและความลับก็แตกจ้าตัวจริงของมิซึโฮะก็คือคนที่มาประจำการที่โลกเพื่อปฏิบัติภารกิจบางอย่าง ซึ่งเคมันก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับแล้วมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยวาร์ปมาที่บ้านของน้าเคครับและคุณน้าก็บอกว่าเฮ้ยอิจฉาเคที่ได้เจอสาวสวยครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณน้ามันต้องดุไม่ใช่เหรอวะยังไม่จบครับเคกับมิซึโฮะเนี่ยจะโดนขังไว้ที่ห้องห้องหนึ่งครับแล้วก็โดนครูใหญ่จับได้น้าของเคเนี่ยก็เลยมโนบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วครูใหญ่สองคนนี้แต่งงานแล้วนะครับการที่เขาสองคนทำเรื่องเนี้ยมันไม่ผิดครูใหญ่ก็เลยบอกเออได้ถ้าแต่งงานแล้วก็โอเคหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวความรักวุ่นๆของอาจารย์กับลูกศิษย์ครับบอกเลยว่าเรื่องนี้จบดีและฟินจิกหมอนแน่นอน คนที่เคยดูเรื่องนี้มาในยุคนั้นจริงๆเนี่ยก็น่าจะอายุราวๆเลข2เกือบเลข3หรือไม่ก็3 up up แล้วครับเพราะเรื่องนี้แม่งเก่ามากๆแล้ว20 กว่าปีแล้วเรื่องนี้มีพากย์ไทยและหาดูได้ทางช่องทางธรรมชาตินะครับใครดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างมาคุยกันใต้วิดีโอนี้และอย่าลืมกดติดตามช่อง Otabest นะครับจะได้ไม่พลาดอนิเมะสนุกๆ